จากเหตุการณ์ใน EP ที่แล้วโจโฉมีความหวาดระแวงแค่ไหน แต่ทำไมโจโฉไม่หวาดระแวงเคาทู เคาทูเนี่ยเข้ารับราชการจากการที่กองกำลังของเคาทูเป็นกองกำลังโจรป่าที่ได้ปะทะกับกองกำลังของโจโฉ มีการสู้รบกันตั้งแต่เช้าจดเย็น โดยมีแม่ทัพเตียนอุยที่ได้ปะทะกับเคาทู มีการสู้กันตัวต่อตัวโดยการใช้อาวุธ ทหารเอกอย่างเตียนอุยที่มีความเก่งกล้าสามารถอย่างมาก ไม่สามารถที่จะเอาเคาทูลงได้ จึงมีการวางแผนของโจโฉโดยการจับเคาทู ทำให้ เคาทูได้ตกหลุมพราง โจโฉ ได้มาเกลี้ยกล่อมเคาทูให้เข้ารับราชการ เคาทูได้รับราชการโดยเป็นทหารเอกหรือองครักษ์ของโจโฉ มียศตำแหน่งอยู่ในระดับพลเอก เคียงคู่กับเตียนอุย สำหรับเคาทู ได้มีหลาย ๆ เหตุการณ์ที่ทำให้โจโฉ ไม่มีความหวาดระแวงสงสัย ว่าเคาทูจะมีความทะเยอทะยานเทียบเท่ากับตน โจโฉเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นคนหวาดระแวง แต่มีความชื่นชอบคนที่มีความเก่งกาจคนมีความสามารถ โจโฉ ชอบคนแบบนี้เป็นอย่างมาก เกลียดคนที่มีความทะเยอทะยาน ที่จะแข่งตน โจโฉไม่ได้สัมผัสความทะเยอทะยานของเคาทู แม้แต่นิดเดียว เคาทูเนี่ย มีความรักโจโฉเป็นอย่างมาก พยายามที่จะปกป้องโจโฉในทุกเหตุการณ์ จนโจโฉเนี่ยรอดมาได้หลายเหตุการณ์ จะขอยกตัวอย่างในเหตุการณ์โจโฉ ได้ปะทะกับม้าเฉียว เป็นกองกำลังที่ใหญ่มากแล้วก็แข็งแกร่งมากทำให้โจโฉเนี่ย แตกทัพและหนีหัวซุกหัวซุน โจโฉเนี่ย ในระหว่างหนีม้าเฉียวได้ตะโกนว่า ไอ้ผู้ชายคนนั้นเนี่ย ที่มันมีหนวดยาวๆนั่นแหละ จับมันให้ได้ โจโฉเมื่อได้ยินอย่างนั้นได้ตกใจเป็นอย่างมาก จึงตัดหนวดของตนเอง และม้าเฉียวก็ตะโกนไปอีกรอบหนึ่งว่า เอ้ยไอ้ชายที่มันตัดหนวดหนวดสั้นๆนั่นแหละ นั่นแหละคือโจโฉไปจับมัน โจโฉ จึงได้นำผ้า มาโพกหนวดไม่ให้ม้าเฉียว หรือว่าทัพของม้าเฉียวได้รู้ว่าคนนั้นคือโจโฉ แต่ม้าเฉียว มีความเฉลียวฉลาด ได้ตามทันโจโฉ กำลังจะลงดาบโจโฉในทันควัน ได้มีดาบของเคาทูมากันไว้ ซึ่งเคาทูมีความสามารถเป็นอย่างมาก ในการปะทะกับ ม้าเฉียว จนม้าเฉียว สังหารโจโฉไม่ได้ เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้โจโฉ ไม่มีความหวาดระแวงเคาทู